กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับผมเกี่ยวกับข่าวสารนะครับผมทั้งหมด 3 เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับผมเรื่องแรกจะเป็นในส่วนของตัวเซตโจรลิงนะครับผมเป็นเซตหนาเป็นแบบใส่หัวหน้ากากลิงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยมีเซิร์ฟหนึ่งนะครับผมเขาได้อัปเดตนะครับผมอันในชุดเซตตัวนี้เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมเราจะมาดูกันว่าจะมาในรูปแบบไหนในเซิร์ฟนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นนะครับผมแล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะครับผมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใหม่ก็คือเติม1เพชรนะครับผมรับสัตว์เลี้ยงใหม่ก็คือเจ้านกเพนกวินนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงจะเป็นสกินปืนนะครับผมสกินปืนลูกซองตัวตลกหรือว่าลูกซองโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมจะมาพูดถึง3เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับผมในวันนี้เนาะแต่ก่อนอื่นเลยครับผมท่านผู้ชมผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยนะครับผมหารูปตั้งวอลเปเปอร์พื้นหลังนะครับผมเรียกได้ว่าแบบมีวอลเปเปอร์ 4D ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบเหมือนแบบหน้าจอคุณแบบทะลุลงไปเลยนะครับผมนะคือแบบผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมวอลเปเปอร์ 4D มากๆเลยนะครับผมจะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยครับผม หากใครกำลังมองหาวอลเปเปอร์ 4D ที่น่าสนใจผมขอแนะนำเป็นแอปนี้เลยนะครับผม แอปพลิเคชัน NoxLucky นะครับผมเป็นแอปที่มี wallpaper 4D ที่น่าสนใจและมี wallpaper ให้ท่านผู้ชมนะครับผมเลือกมาตั้งเป็นรูปพื้นหลังเนี่ยมากกว่าล้านรูปเลยนะครับผมหลากหลายประเภทให้เลือกสรรแน่นอนนะครับผมมีการอัปเดต wallpaper ใหม่ๆนะครับทุกๆวันเลยนะครับผมและผู้ใช้ Android นะครับผมยังสามารถตั้งค่าวิดีโอนะครับจาก TikTok หรือว่า Instagram นะครับผมเป็นหน้าจอหลักของเสียงเรียกเข้าหรือว่าหน้าจอหลักแบบพื้นหลังก็ได้นะครับผมได้ทั้งแบบที่มีเสียงแล้วก็แบบที่ไม่มีเสียงก็มีนะครับผมและยังตั้งเป็นหน้าจอเรียกเข้าก็ได้นะครับผมและยังสามารถทำ wallpaper นะครับผม4มิติและยังสามารถโพสต์นะครับผมโพสต์ผลงานที่ท่านผู้ชมสร้างเนี่ยลงในชุมชนได้อีกด้วยนะครับผมเนาะและถ้าหากท่านผู้ชมนะครับผมล็อกอินบัญชีนะครับผมยังสามารถได้รับเพชรฟรีแล้วก็ wallpaper ที่ท่านผู้ชมเป็นพรีเมียมหรือว่า wallpaper ที่ท่านผู้ชมถูกใจเนี่ยยังสามารถถูกเก็บไว้นะครับผมในบัญชีได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับผมสามารถหาโหลดได้ที่ Google Play นะครับผมหรือว่าจะโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับผมเป็น NoxLucky นะครับผม wallpaper ให้เลือกมากมายครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรานะครับผมต่อไปเราจะไปพูดถึงในส่วนของเซตลิงตัวนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราวาร์ปไปเซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมเจ้าหน้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเซตตัวนี้นะครับผมเป็นเซตชุดนี้นะครับผมเป็นชุดในเซตนะครับผมเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับผมซึ่งชุดผู้ชายก็จะเป็นแบบหน้าลิงอย่างที่บอกไปนะครับผมก็คือในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเขาอัปเดตมาในส่วนของร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับผมก็
โอเคเลย
ของรางวัลจะแตกต่างจากเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นของรางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวเซตผู้หญิงตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของชุดเนี่ยมันจะมีเป็นชุดผู้ชายด้วยนะครับผมจะเท่สักแค่ไหนก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันแบบเต็มๆทั้งชายแล้วก็หญิงกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นชุดเต็มๆนะครับผมสำหรับตัวผู้หญิงเลยนะครับผมอาจจะดูน่ากลัวน่ากลัวไปหน่อยนะครับผมก็ไม่หน่อยอ่ะคือหน้ากากมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมนะ ลักษณะออกเป็นแนวประมาณนี้เลยนะครับผมจะออกแนวน่ารักก็ไม่น่ารักนะท่านผู้ชมดูดิ มันคือตัวน่าจะเป็นหมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่หมีแบบมีฟันแบบเหมือนคนเลยคือแบบ ดูดิท่านผู้ชมดูหน้ากากมันดิค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมมีหมวกแบบหมวกเป็นสีเหลืองแล้วก็ คือแต่เสื้อเนี่ยผมว่า work อยู่นะครับผมเพราะว่าดูดิมันออกแนวแบบปกตินะครับผมแต่ว่าดูลายกางเกงซะก่อน <laughs> ดูรองเท้าซะก่อนเฮ้ยท่านผู้ชมรองเท้าผมว่าก็น่าจะยอดฮิตอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็จะแยกได้ประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเซตผู้ชายกันบ้างนะครับผมที่เป็นเซตหน้าลิงนะครับผมก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนอกเขาก็มีข่าวว่ามันคล้ายกับเพลงของเพลงหนึ่งของบรูโนมาสหรือเปล่านะครับผมก็หลายๆคนที่ เกิด แบบเพลงมันเก่าแล้วนะครับผมเพลงมันเก่าแล้วถ้าใครเกิดทันก็ฝากคอมเมนต์ชื่อเพลงไว้ด้วยละกันนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมคิดว่าหน้ากากเนี่ยน่าจะเป็นที่ยอดนิยมอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ เท่อยู่นะครับผมแต่ว่าเสื้อเนี่ยมันก็โอเคชุดมันก็โอเคนะครับผมสำหรับชุดผู้ชายเนาะแต่ว่าหน้ากากของเจ้าตัวผู้หญิงเนี่ยผมมองว่ามันน่ากลัวเกินไปว่ะท่านผู้ชม <laughs> ดูดิสำหรับเซตผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรองเท้าก็ไม่ได้น่าใส่เหมือนตัวผู้หญิงเนาะรองเท้าผู้หญิงผมว่าสวยกว่านะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับชุดลิงทั้ง2ชุดเลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของชุดเซตนะครับผมเป็นเซตลิงโจรหรือว่าโจรลิงนั่นเองนะครับผมลักษณะมันก็จะเป็นแบบออกแนวชุดโจรนะครับผมแล้วก็มีหน้ากากแบบเอาไว้ปล้นอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบว่าพรางตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวกิจกรรมรับสัตว์เลี้ยงใหม่แบบว่าราคาแค่1เพชรกันมากดีกว่านะครับผมจะอยู่ในเซิร์ฟไหนเดี๋ยวเรา warp ไปกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อเมริกานั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมครบ1เพชรเนี่ยจะได้รับมาเป็นตัวสัตว์เลี้ยงเพนกวินแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวเพนกวินเนี่ยผมก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับผมก่อนที่จะได้มีการ อัปเดตเซิร์ฟ Advance นะครับผมก็ได้พูดถึงทั้งความสามารถแล้วก็ ตัวโมเดลเต็มๆไปแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกันอีกทีนึงละกันนะครับผมในส่วนของตัวเพนกวินตัวนี้นะครับผมว่าความสามารถของมันเนี่ยจะโกงสักแค่ไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าเกี่ยวกับ Ice Wall นะครับผมเราจะไปดูลักษณะเต็มๆแล้วก็อธิบายความสามารถกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นตัวเต็มๆนะครับผมสำหรับเจ้านกเพนกวินก็คือที่เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่เลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงท่า moonwalk ด้วยโคตรเท่เลยนะครับผมในส่วนของความสามารถนะครับผมเขาบอกว่า เมื่อเลเวล1นะครับผมเมื่อผู้เล่นไม่มีนะครับผมไม่มี Ice Wall นะครับผมจะสร้าง Ice Wall 1 ลูกนะครับผมทุกๆ120 วินาทีหรือว่า 2 นาทีนั่นเอง นะครับผมแล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับผมเมื่อผู้เล่นนะครับผมมี Ice Wall นะครับผมน้อยกว่า 2 ลูกนะครับผมเจ้านกเพนกวินเนี่ยจะสามารถนะครับผมสร้าง ice wall นะครับผม 1 ลูกทุกๆ 80 วินาทีนั่นเองนะครับผมก็คือสร้างได้สูงสุด 2 ลูกนั่นเองนะครับผมเนาะน่าจะสร้างได้สูงสุดถึง 2 ลูก เพราะว่ากติกามันก็แค่ในส่วนของเงื่อนไขมันก็แค่แบบว่า ถ้ามีน้อยกว่า 2 ลูกเนี่ยมันจะสร้าง 1 ลูกทุกๆ 80 วินาทีนะครับผมก็คือสร้างสูงสุด 2 ลูกนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยในส่วนของเจ้านกเพนกวินที่เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมก็ถือว่าน่ารักแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับผมออกแนวกวนๆด้วยเนาะ โอเคครับก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของตัวเจ้านกเพนกวินที่เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาในรูปแบบไหนผมก็ยังคิดว่ามันเป็นตู้สุ่มอยู่ดีนะครับผมเป็นตู้สุ่มที่มีแบบ มีพวกโทเค็นเหมือนกับพวกโรโบหรือว่าเจ้าชิบะนะครับผมที่ได้เอากลับมาให้สุ่มนั่นเองเนาะ นั่นแหละนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปพูดถึงสกินปืนโจ๊กเกอร์หรือว่าสกินปืนลูกซองตัวตลกกันไม่ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปอธิบายในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมาอธิบายถึงสกินปืนลูกซองตัวตลกหรือว่าลูกซองโจ๊กเกอร์กันเลยนะครับผมก็คือ ในส่วนของภาพหลุดนะครับผมที่เป็นรูปย่อของสกินปืนภายใน patch OB 23หรือว่าใน patch ปัจจุบันนะครับผมตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเซตสกินปืนลายทหารนะครับผมที่เป็นเซตแบบว่าเซตสกินปืน4สกินปืนนะครับผมก็คือเป็นเซตกล่องสุ่ม35เพชรนั่นเองนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าราคาจะถูกกว่านี้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบสกินปืนที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเหมือนกับพวกลายชีต้าลายอะไรอีกอะ ที่มันมีหลายๆปืนนั่นแหละนะครับผมที่ไม่ใช่2ปืนหรือว่า1ปืนนะครับผมเนาะ ก็สำหรับสกินปืนตัว อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่นอกจากที่จะเป็นเซตลายทหารแล้วเนี่ยก็จะเหลือเป็นเจ้าสกินนะครับผมสกินลูกซองเนาะลูกซองโจ๊กเกอร์หรือว่าลูกซองตัวตลกตัวนี้นะครับผมที่ผมได้พูดถึงไปเลยนะครับผมคิดว่าคือสกินปืนลูกซองตัวนี้นะครับผมมันจะ ไม่มีนะครับผมไม่มีสกินปืนคู่หรือว่าสกินปืนเซต ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น กิจกรรมนะครับผมหรือไม่ก็ จะเป็นอะไรสักอย่างที่มันแบบไม่ได้ตู้สุ่มสกินปืนแน่นอนเพราะมันไม่มีเซตนะครับผมมันไม่มีเซตคู่หรือว่าไม่มีปืนรองนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นสกินลูกซองตัวตลกนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าตัวความสามารถเนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะครับผมน่าจะเป็นสกินปืนที่อยู่ท้ายๆ patch เลยนะครับผมก่อนที่จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมเนาะผมคิดว่านะ คือตอนนี้เป็น patch มาเห่าอะไรเนี่ย <laughs> คือตอนนี้นะครับผมเป็น patch OB 23นะครับผมสกินมันก็เหลือแค่ตัวลูกซองนะครับผมตัวนี้แล้วก็จะเป็นสกินเซตทหารนะครับผมซึ่ง นอกนั้นเนี่ยก็จะมีเป็น skin ที่ผมรีวิวไปแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าไทยนะครับผมจะมีเป็นตัว skin มีดนะครับผม skin มีดที่เซิร์ฟเวอร์อินโดเนี่ยเขาเติมครบ100เพชรเนี่ยก็จะได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับผมต้องรอดูกันว่าจะมาในรูปแบบไหนเหมือนกันนะครับผมเนาะในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะได้มีการอัปเดตนะครับผมในส่วนของตัวตู้ EVO เนาะตู้ EVO ใหม่นะครับผมซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นเซตเกี่ยวกับฮิปฮอปนะครับผมฮิปฮอปแล้วก็ เกี่ยวแบบออกแนวแบบสีทองทองนะครับผมแต่ว่าสำหรับจิ้งจอกเนี่ยมันจะอยู่ในตู้ถัดไปจากตู้หน้านะครับผมเข้าใจไหมคือตู้หน้าเนี่ยจะเป็นฮิปฮอปแล้วก็ตู้ถัดไปเนี่ยจะเป็น จิ้งจอกนะครับผมซึ่งคาตานะดอกไม้ก็จะมาพร้อมกับตัว อีโวจิ้งจอกนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคาตานะที่หลายๆคนถามมานะครับผมแล้วก็สำหรับสกาไททันหรือว่าร้านค้ามืดที่หลายคนถามมานะครับผมว่าพี่มันจะกลับมาตอนไหนแล้วมันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมก็คือ ในส่วนของร้านค้ามืดเนี่ย ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มแตกต่างกันในแต่ละเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมว่า คือบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยในเดือนนี้ก็มีนะครับผมแต่ว่าบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยในเดือนนี้ก็ไม่มีนะครับผมมันออกแตกต่างกันออกไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสกาไททันเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับผมว่าจะเอากลับมาอีกเมื่อไหร่แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสเอากลับมาอีกหรือเปล่าก็มีโอกาสเอากลับมาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างใน Free Fire เนี่ยมีของมีโอกาสเอากลับมาทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของที่เป็น collab กับเช่นยังไงอะ คุณดูอย่างลูกซองควงดิที่ผมถืออยู่อะนะครับผมเนาะผมคิดว่ามันน่าจะมีระยะเวลาในการทำสัญญานะครับระยะเวลาในการทำสัญญากันก็คืออันนี้เป็น Free Fire collab กับ DTAC ใช่ไหมครับผมเป็น skin ปืนตัวนี้ ออกมานะครับผมเมื่อมันหมดโปรโมชั่น เมื่อหมดระยะเวลาของโปรโมชั่นในการเติมกล่อง แล้วนะครับผมเติมกล่องสุ่ม DTAC แล้วนะครับผม Free Fire ทาง Free Fire เองก็มีโอกาสที่จะนำกลับมาขายในเกมได้นะครับผมเข้าใจไหมนะครับผมก็ไม่ต้องไปดราม่ากันนะเพราะว่าแบบมันก็มีโอกาสทุกอย่างแล้วอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของ Free Fire มันก็มีโอกาสกลับมาทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมยกเว้นของในสินค้าสูงที่เป็นพวกคอลเลกชันนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมในส่วนของกติกาการครบรอบ 200,000 sub นะครับผมเดี๋ยวผมจะประกาศไว้ในเพจด้วยนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมาประกาศในคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังคิดกติกาไม่ออกนะฮะ <laughs> นะครับผมก็ไปกดถูกใจเพจไว้ได้นะครับผมเพจก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพอะไรนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมแจกเพจซะส่วนใหญ่นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู